ครอบครัวของกล็อบกับกิฟมีสมาชิกครอบครัวทั้งหมดสี่คน เริ่มจากคุณพ่อชื่อก๊อฟ คุณแม่ชื่อกิฟ และลูกสาววัยสิบสองขวบชื่อแก้ม ส่วนลูกชายคนโตชื่อกายอายุสิบเจ็ดปี ในทุกๆปีก๊อฟและกิฟจะจัดทริปเล็กๆเพื่อพาลูกๆออกไปเที่ยวอยู่เสมอๆ รวมทั้งปีนี้ด้วย แต่ทว่าเศรษฐกิจในปีนี้ก็ย่ำแย่ พวกเขาจึงหาที่พักราคาถูก โดยที่ไม่รู้เลยว่าสถานที่นั้นจะทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับความสยดสยอง เรียบร้อยแล้วครับผม
เย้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 ไปแคมปิ้งไปแคมปิ้งไปเลย
นี่แหละที่พักของเราคืนนี้ โห สวยจังเลย เป็นไงล่ะกาย สวยละสิ ก็ดีหรอก แต่ไม่เห็นจะมีคนเลยนี่ ทั้งสวยทั้งถูกแท้ๆ เมื่อไปถึงสถานที่แคมปิ้ง ทุกๆคนก็ต่างพากันสนุกสนานกับการเล่น และปิ้งย่างของกินกันอย่างเอร็ดอร่อย ยกเว้นแต่กายที่แอบมีความสงสัยอยู่ในใจว่า สถานที่ที่สวยและถูกขนาดนี้ ทำไมถึงไม่มีใครมาเที่ยวเลย
พี่กาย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 คะพาหนูไปเล่นหน่อย หนูอยากไปเดินเล่น อยากไปเล่นที่เขาเตรียมไว้อะค่ะพี่คะ
ได้สิน้องรัก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รักน้องสาวของเขามาก จนลืมเรื่องนั้นและพาน้องไปเล่นตามสถานที่ต่างๆที่ทางแคมป์จัดไว้ให้ แก้มดูสนุกสนานและมีความสุขมากๆ แต่ทว่ากายเองกลับรู้สึกแปลกๆ รู้สึกเหมือนว่ามันมีใครกำลังจ้องมองพวกเขาสองคนอยู่ ในขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ไม่รู้สึกแปลกๆนะ แก้มแก้ม พี่ว่าเราไปกันเถอะ พี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลย เหมือนมีคนมองเราไงไม่รู้
เอ๋จริงเหรอพี่ หนูไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยค่ะ
กายรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ จึงจูงมือพาน้องกลับที่พักไป เมื่อถึงเวลาตกเย็น ครอบครัวก็พากันนั่งทานข้าวปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน เพราะในที่พักมีแค่พวกเขาเท่านั้น จะเสียงดังแค่ไหนก็ได้ กายเองก็จับกีตาร์มาร้องเพลงให้พ่อและแม่และน้องของเขาฟัง
ค่ำคืนที่แสนสดใส สาวน้อยก็เต้นระบำ ปะดีดำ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 ปะดี
ดำ ก๊อฟและกิฟก็พากันดื่มจนค่อนข้างเมา เพราะสนุกกับบรรยากาศและเสียงดนตรีที่ลูกบรรเลงให้ จนเมื่อดึกมากพวกเขาจึงแยกย้ายกันไปนอน พี่ว่าเรากลับที่พักกันเถอะแก้ม พ่อกับแม่ดูเมามากแล้ว
ได้จ้าพี่ชาย
ทุกคนต่างพากันหลับลึกกันไปหมด มีเพียงแก้มที่เธอนอนพลิกตัวไปมา เพราะเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แก้ม แก้ม แก้ม
เอ๋ แม่เหรอคะ นึกว่าหลับแล้ว
แม่อยากไปนั่งชิงช้าเล่น ไปเป็นเพื่อนแม่หน่อยลูก
ตอนนี้เลยเหรอคะแม่ มืดนะ
นะลูกนะ วันนี้แม่ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย หลังจากพูดจบ คนที่เธอมองเห็นว่าเป็นแม่ ก็เดินมาจูงมือเธอไป โดยที่เธอไม่ได้สังเกตเลยว่า ความจริงแล้ว แม่เธอยังนอนหลับอยู่ในเต็นท์กับคุณพ่ออยู่เลย หนูชอบที่นี่ใช่ไหมล่ะ ฉันเห็นนะ หนูดูสนุกมากๆเลย
ก็ชอบค่ะแม่
ทำไมแม่พูดแปลกๆ เมื่อเธอพูดจบ ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาอีกเลย แก้มเริ่มรู้สึกกลัว เพราะคนที่จูงมือเธอมานั้น มันแปลกจากแม่ของเธอมากๆ ไปนั่งสิ แม่จะเฝ้าเอง
เออ แต่แม่บอกว่าแม่อยากนั่งนี่คะ
ดื้อเหรอ แม่บอกให้ไปนั่งไง
ค่ะ ค่ะแม่
แก้มเริ่มน้ำตาคลอไปนั่งบนชิงช้า ปัดแกว่งไปมาพร้อมกับความคิดในหัวที่รู้สึกกลัวมากๆ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แม่ของเธอแน่ๆ แต่ทว่าหน้าตามันก็คือแม่ของเธอ แก้มจึงหันหน้าจ้องมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นอีกรอบ ผู้หญิงคนนั้นกลับยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัว และบางทีก็หัวเราะออกมาด้วย
หนู หนูขอกลับไปหาพี่ก่อนนะคะ
หนูชอบที่นี่ไม่ใช่เหรอ งั้นหนูมาอยู่ที่นี่แทนฉันแล้วกันนะ แก้ม แก้ม เอ๊ะ แก้มหายไปไหน ในห้องน้ำก็ไม่มี กายเดินรอบบริเวณ เปิดดูในเต็นท์พ่อก็ไม่เจอ เขาเริ่มรู้สึกไม่ดี และนึกถึงเมื่อกลางวันที่รู้สึกว่ากำลังโดนแอบมองจากอะไรบางอย่าง และเสียงของแก้มก็ดังขึ้นมาพอดี แก้ม กายรีบสับตีนแตกวิ่งตามทางที่เขาได้ยินเสียงแก้มไป แต่ในขณะนั้น ผีตนนั้นก็กำลังเหวี่ยงชิงช้าของแก้มอย่างรุนแรง หวังที่จะให้เด็กหญิงตกกระแทกก้อนหิน
พี่กาย
กายเอาร่างกายไปรองรับแรงกระแทกของน้องแทน เพื่อป้องกันไม่ให้น้องบาดเจ็บ ไม่เป็นไรแล้วนะแก้ม
พี่คะ
ผีตนนั้นจ้องมองกายด้วยสายตาอาฆาตแค้น และเดินตรงมาที่พวกเขาทั้งคู่ ถ้าไม่ได้น้องแก ฉันจะเอาแกไปแทนแล้วกัน ไอ้เด็กดื้อ
ออกไปจากลูกฉันเดี๋ยวนี้
อย่ายุ่งกับลูกฉันนะ กายแก้ม
พ่อและแม่ของเขาวิ่งเข้ามาขวาง ทำให้ผีตนนั้นหายวับไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา
ไม่คะหนูกลัว
ไม่เป็นไรนะลูก กลับกันเถอะนะลูกนะ ไว้เจอกันใหม่เถอะพวกแก